สวัสดีค่ะ วันนี้รายการหน้าต่างสุขภาพเราล่องใต้มาถึงจังหวัดปัตตานีค่ะ เพื่อมาติดตามความก้าวหน้า การพัฒนาของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเป็นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ภาคเหนือ หก แห่ง ภาคอีสาน เก้า แห่ง ภาคกลาง สอง แห่ง และภาคใต้ สี่ แห่ง วันนี้เรามาติดตามการทำงานการสืบสานภูมิปัญญาไทยให้ยั่งยืน และยังช่วยสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้คนในพื้นที่ รวมทั้งการรักษาและยังค้นหาหมอพื้นบ้านในพื้นที่ เพื่อรวบรวมภูมิปัญญาไทยไม่ให้สูญหายไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ เพราะสมุนไพรไทยในยุคนี้เป็นที่ยอมรับจนกระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาและรวบรวมภูมิปัญญาไทยทั่วทุกภาคของประเทศและมีนโยบายให้ทุกโรงพยาบาลมีการบริการแพทย์แผนปัจจุบัน คู่ขนานไปกับแพทย์แผนไทย ยิ่งในยุคโควิด สมุนไพรฟ้าทลายโจรมีบทบาทสำคัญ ในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีมีความโดดเด่น ดีเก่งสวยอย่างไร เราไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงผลิตสมุนไพร ภายในโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรี ที่ให้ความสำคัญกับการสืบสานภูมิปัญญาไทย เป็นการคงไว้ ไทยทำไทยใช้ ร่วมสืบสานปัญญาไทย โรงผลิตยาสมุนไพรแห่งนี้ เริ่มผลิตยาสมุนไพรตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงแรกมียาสมุนไพรเพียง สิบ รายการ ได้รับรางวัลผ่านการประเมินมาตรฐานการผลิตยาสมุนไพรที่ดี ผ่านเกณฑ์องค์การอนามัยโลก และของกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุข และยังเป็นโรงผลิตยาสมุนไพรของภาครัฐแห่งแรกของประเทศที่ได้ผ่านการรับรองเครื่องหมายฮาลาลจากคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย จากการผลิตอย่างต่อเนื่องมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย และเทคโนโลยีการผลิต ทำให้การผลิตยาต่อครั้งได้จำนวนมาก ลดเวลา จนปัจจุบันผลิตได้ สามสิบสี่ รายการ และยังกระจายยา จำหน่ายไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ในจังหวัดปัตตานี และเครือข่ายเขตสุขภาพที่ สิบสอง และนี่ก็คือโรงผลิตยาสมุนไพรนะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรี และตอนนี้ค่ะ เพียรก็อยู่กับเภสัชกรฮัมดีนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะซึ่งคุณฮัมดีเนี่ยเป็นเภสัชกรประจำโรงผลิตยาสมุนไพรที่นี่เลย อยากจะให้เล่าให้ฟังถึงรายละเอียดของที่นี่เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของยาสมุนไพรว่าที่มีทั้งหมด สามสิบสี่ อย่างค่ะ แบ่งเป็นกี่ประเภทแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับรายการยาสมุนไพรของเรานี่มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งยารับประทานยาใช้ภายนอกนะครับยารับประทานก็มีทั้งรูปแบบแคปซูลและยาชาชงส่วนยาใช้ภายนอกก็มีทั้ง ยาประคบ ยาทา ยาพอก ยาอบสมุนไพร รวมถึงสมุนไพรแช่เท้าครับ หลากหลายรายการเลย
ค่ะ ก็คือแบ่งเป็นยาใช้ภายนอก แล้วก็ยาใช้ภายใน แล้ว สามสิบสี่ อย่างคืออะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งสำหรับยาแคปซูลนะครับ ห้ารายการหลักๆที่มีอัตราการใช้สูงสุดนะครับ ก็มีทั้งขมิ้นชันแคปซูล มีเถาวัลย์เปรียง มีเพชรสังฆาต ฟ้าทะลายโจร ครับ สำหรับยาชาชง สอง อันดับแรกที่มีการใช้สูงที่สุดนะครับ จะเป็นชาชงกระเจี๊ยบแดงกับหญ้าหนวดแมวครับ สำหรับสมุนไพรที่ขายดีที่สุดของสายบุรีจะเป็นขมิ้นชันแคปซูลนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ส่งไปตรวจสอบถึงปริมาณสารสำคัญ เราพบว่าขมิ้นชันของเราที่ผลิตได้เนี่ยครับจะมีปริมาณสารสำคัญสูงกว่าขมิ้นชันที่ผลิตจากแหล่งอื่นในประเทศไทยครับ รวมถึงมีปริมาณการใช้สูงที่สุดในของเราด้วยครับ ปริมาณการขายสูง
เรียกว่าการปลูกขมิ้นชันนะคะ ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งของประชาชนที่นี่เลยไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยก็ได้ เพราะว่ามีอัตราการใช้สูงมาก
อ๋อ
เราชาวบ้านก็จะมีรายได้ในส่วนของตรงนี้ครับ
ค่ะ แสดงว่าชาวบ้านที่นี่ ถ้ามีขมิ้นชันก็จะรับรองได้ถึงว่าสามารถที่จะมาจำหน่ายที่นี่ได้แล้วก็มีรายได้แน่นอน แล้วในการตรวจสอบวิเคราะห์สารปนเปื้อนต่างๆที่อยู่ในสมุนไพร
ในส่วนของการวิเคราะห์การปนเปื้อนนะครับ เราจะ เน้นไปที่ตัววัตถุดิบเลยครับ แล้วก็หลังจากผลิตเสร็จตัว finish product หรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เราก็จะส่งไปตรวจวิเคราะห์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรวจเรื่องอะไรบ้างก็จะเป็นตรวจปริมาณสารสำคัญครับ ตรวจปริมาณของโลหะหนักยาฆ่าแมลง รวมถึงตรวจการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ด้วยครับ สามารถตรวจพบได้บ้าง แต่ต้องไม่เกินตามที่ทางไทย Herbal Pharmacopoeia กำหนด ถึงจะปลอดภัยต่อในการนำไปรักษานำไปรับประทานครับ
การใช้ยาที่คู่ขนานกันระหว่าง สมุนไพรกับยาในแผนปัจจุบันนะคะ ใช้ยังไงบ้างคะที่นี่
ถ้าใช้สมุนไพรรักษาได้เบื้องต้นเราก็จะแนะนำผู้ป่วยให้รักษาโดยใช้ยาสมุนไพรไปก่อน ติดตามผลการรักษา สามสี่ วันแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะนัดมาโรงพยาบาลใหม่เพื่อวินิจฉัยแล้วก็รักษาอาการใหม่หรือว่าบางโรคก็อาจจะรักษาควบคู่กันไปเลยครับระหว่างยาสมุนไพรกับยาแผนปัจจุบัน
แล้วมีไหมคะที่บางโรคใช้เฉพาะสมุนไพรเลยไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันนะคะ
ก็มีครับ อย่างเช่นโรคปวดเมื่อยทั่วไปก็คือถ้าได้รับยาเถาวัลย์เปรียงกลับไปก็ส่วนใหญ่ก็อาการดีขึ้น สำหรับโรงผลิตยาของเรานะครับ จริงๆแล้วเราก็มีแผนจะเพิ่มรายการยาในทุกๆปีนะครับ ควบคู่กับการมีงานวิจัยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่ายาของเรามีมีความปลอดภัยสูงในการนำไปใช้
อยากจะให้แนะนำค่ะวิธีการใช้สมุนไพรที่จริงๆแล้วก็มีการถกเถียงกันเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอื่นๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พูดถึงมากที่สุดในยุคของโควิดนั่นก็คือฟ้าทลายโจรค่ะ
จริงๆแล้วยาสมุนไพรก็ไม่ต่างจากยาแผนปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความปลอดภัยสูงกว่า แต่ในแง่ของการนำไปใช้ก็ควรจะคำนึงถึงขนาดยาและปริมาณที่ใช้ ซึ่งก็จะแตกต่างตามชนิดของสมุนไพรและภาวะโรคที่เป็น มีปัญหาเรื่องการใช้ยาก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ที่รักษาเราอยู่ หรือไม่ก็เภสัชกรใกล้บ้านท่านครับ
ฟ้าทลายโจรหรือว่าตัวไหนก็ตามก็จะมีกำหนดปริมาณการทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จะแตกต่างกันตามแต่ละบุคคลอยู่แล้ว
บางคนเข้าใจว่าสมุนไพรเนี่ยคือยาบำรุงไม่ต้องป่วยก็ทานได้แต่จริงๆแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปแต่ว่าที่แน่นอนที่สุดค่ะถ้าเกิดว่ามาซื้อที่นี่จะได้สมุนไพรที่ได้รับรองมาตรฐานถูกต้องปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่มีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของการรักษานะคะแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนไทยที่ควบคู่กันไปด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยที่มุ่งมั่นและตั้งใจผลิตจนได้รับรางวัลมาตรฐานระดับโลกและระดับประเทศที่สำคัญยังคงสืบสานต่อภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่ตลอดไปจนได้รับเลือกให้เป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเพียรก็อยู่กับคุณหมอธีรพลและคุณหมอกันธิกานั่นเองค่ะซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีทำไมที่นี่ถึงได้รับเลือกให้เป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกค่ะ
เป็นการคัดเลือกโดยกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับซึ่งเขาจะดูตั้งแต่การบริการของโรงพยาบาลของเราเนี่ยจะให้บริการครบทั้งสี่ด้านนะครับด้านการแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นเวชกรรมไทยนะครับเภสัชกรรมแผนไทยหัตถเวชกรรมแผนไทยแล้วก็ผดุงครรภ์แผนไทยนะครับซึ่งจะครอบคลุมทั้งหมดเหล่านี้แล้วก็ยังเป็นแหล่งฝึกให้แก่นักศึกษาแพทย์แผนไทยเนี่ยมาฝึกงานในการพัฒนาประสบการณ์แล้วก็เพิ่มพูนทักษะต่างๆด้วยครับ
ค่ะ แสดงว่าที่นี่มีการบริการแบบครบวงจรเลยที่เรียกว่า one stop service ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนไข้นะครับสามารถมารับบริการแพทย์แผนไทยได้โดยตรงที่ไม่ต้องผ่านการคัดกรองการตรวจข้างนอกได้เลยก็จะมีตั้งแต่เดินเข้ามารับบริการคัดกรองอุณหภูมิวัดความดันต่างๆนะครับการตรวจร่างกายทางการแพทย์แผนไทยสามารถให้การรักษาบริการโดยวิธีไหนตั้งแต่นวดประคบด้วยอบสมุนไพรด้วยหรือว่าถ้าไม่สามารถทำได้เราจะใช้เวชปฏิบัติอื่นๆในการรักษาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีของเราเนี่ยจะเด่นในเรื่องนวัตกรรมการพอกยานะครับซึ่งจะเป็นตำรับยาที่คิดขึ้นเองเนาะจะเป็นยาตำรับพอกลดความร้อนเช่นพอกเข่าพอกไมเกรนพอกตับพอกอาการท้องมารอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพียรจะมารักษาที่นี่แล้วเราเลือกแล้วว่าจะเป็นการรักษาแบบแผนไทยเมื่อกี้เข้ามาในโรงพยาบาลก็จะมีตึกผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในข้างหน้าคือเราสามารถที่จะมาตึกนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะถ้าผู้ป่วยยังไม่เคยมาเนี่ยอาจจะต้องเจอหมอก่อนนะครับให้เจอแพทย์แผนปัจจุบันในการส่งต่อในการรักษานี้ก่อนหรือว่าเรามารักษากับแพทย์ปัจจุบันแล้วก็อาจจะขอร่วมรักษา
ควบคู่
ควบคู่กันด้วยครับในเป็นการรักษาในการแพทย์ทางเลือกครับ
เห็นว่าที่นี่มีการปรุงยาเฉพาะรายด้วย
ยาเฉพาะรายเนี่ยก็คือการนำยาสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นทั้งสมุนไพรสดหรือว่าแห้งนะครับมาต้มรวมกันนะครับเลือกยาเนี่ยก็จะดูต้องดูอาการของคนไข้เป็นหลักยาตำรับนี้ก็คือยาสมุนไพรที่มากกว่าหนึ่งตัวมารวมกันมาต้มรวมกันพอต้มรวมกันเสร็จวิธีการกินอะไรก็จะแตกต่างกันไปของแต่ละคน
ก็คือเป็นเคส by เคสเลยแสดงว่าแบบผู้ป่วยที่มาสมมติอาจจะเป็นโรคเดียวกันอย่างเช่นไมเกรนแต่ว่ามีสาเหตุคนละอย่างแล้วก็ช่วงอายุที่แตกต่างยาก็ต่างไหมคะ
ครับ ใช่ ในในแผนไทยของเราเนี่ยเราจะดูสี่อย่างเนาะก็คือธาตุสมุฏฐานอุตุสมุฏฐานการสมุฏฐานและก็ อายุสมุฏฐาน
แสดงว่าเป็นการวิเคราะห์อย่างละเอียดมากในตัวคนไข้เฉพาะคนหนึ่งคนว่าจะต้องได้รับการปรุงยาอะไร อย่างที่นี่แพทย์แผนไทยค่ะ ด้วยความที่ที่นี่เป็นชาวไทยมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ แล้วเขาก็อาจจะมีการแพทย์แบบดั้งเดิมอยู่แล้ว เรามีการบูรณาการหรือว่าผสมผสานกันยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของการแพทย์แผนไทยแล้วก็ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยดั้งเดิมของที่นี่นะคะเราจะบูรณาการร่วมกันหมอพื้นบ้านเข้ามาร่วมกันตรวจรักษาร่วมด้วยที่นี่อาจจะเรียกว่าโต๊ะบีแด คำว่าโต๊ะบีแดถ้าเกิดเราจะพูดในลักษณะของคำภาษากลางหรือว่าคำสามัญก็คือหมอตำแยซึ่งจะใช้ศาสตร์ของผดุงครรภ์โบราณขณะตั้งครรภ์นะคะก็สามารถที่จะได้รับการดูแลกับตัวบิแดได้ดูแลไปจนถึงระยะหลังคลอดหรือว่าการอยู่ไฟอย่างที่ได้พูดไปแล้วในเบื้องต้นค่ะซึ่งโต๊ะบิแดเนี่ยก็จะใช้องค์ความรู้ของศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านทั้งการนวดแล้วก็ตำรับยาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมาใช้บูรณาการร่วมกันกับแพทย์แผนไทย
สมมุติว่ามีคนตั้งท้องหนึ่งคนมาที่โรงพยาบาล ปกติแล้วโรงพยาบาลทั่วไปก็จะมีการฝากครรภ์เนาะ แล้วก็กำหนดวันเพื่อมาตรวจท้องตรวจอัลตราซาวด์นู่นนี่นั่น แต่อันเนี้ยพอเป็นการทำร่วมกันแล้ว มันทำให้มีขั้นตอนมากขึ้นหรือว่าเลือกก็ได้ว่าจะใช้แผนไทยแผนปัจจุบันคะ
โดยบังคับแล้วนะคะเราจะต้องให้คนไข้เนี่ยผ่านคลินิกฝากครรภ์ก่อนหรือว่า เอ เอ็น ซี ข้างล่างนะคะตัวแพทย์แผนไทยกับตัวบิแดเนี่ยเราจะเป็นการร่วมรักษาเป็นทางเลือกให้กับคนไข้มากกว่าค่ะ
เห็นว่าที่นี่มีหมอพื้นบ้านที่เป็นจิตอาสาด้วยเหรอคะ
โครงการจิตอาสาหมอพื้นบ้านนะคะซึ่งโครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านในส่วนของหมอพื้นบ้านในจังหวัดปัตตานีเราไม่ได้มีเพียงแค่โต๊ะบีแดการดูแลผดุงครรภ์โบราณเรามีหมอพื้นบ้านอื่นๆที่เขาทำในเรื่องของการตอกเส้นหรือว่าการนวดแล้วก็ตำรับตำรายาเป็นองค์ความรู้โบราณมากๆที่ชาวบ้านเขานิยมกันนะคะจะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็อนุรักษ์ศาสตร์พื้นบ้านในในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะให้คนเข้าใจแล้วก็เข้าถึงมากยิ่งขึ้นเราจะมีเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานบริการสาธารณสุขภาครัฐรวมไปถึงองค์กรท้องถิ่นนะคะอบตอบจเข้ามาร่วมจัดทำโครงการนี้ด้วยซึ่งงบประมาณของอบตอบจนี่ค่ะเขาจะมาประชาชนนะคะเข้าถึงการแพทย์ไทยแล้วก็การแพทย์พื้นบ้านมากยิ่งขึ้นนะคะจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ค่ะ แล้วถือว่าที่ผ่านมาค่ะ มีการมีส่วนร่วมทั้งของหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ในอำเภอสายบุรีครอบคลุมไปแล้วกว่าแปดตำบลค่ะซึ่งให้การตอบรับที่ดีมากค่ะประชาชนเข้าใจเข้าถึงการแพทย์พื้นบ้านมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการตอบรับก็คือกลับเข้ามารับบริการในคลินิกการแพทย์แผนไทยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
Maju maju. Mari ha dua tiga kereta kereta hari mari. Ha? Mari pagi.
Ha. Ha ha mai pagi ke perut. Mari mari jamuh perut. Betul budak nah. Ha, baik tu ha. Tekah bulan tujuh bulan cik dean. Ha, dia mau mari ya. Ha. Tak ada wih ubat apa. Jamuh perut ya, siuk ya ha, pau. Ha ha, baik ki budak tak betul betul. Pala tu eh. Betul. Pas beranak ha. Pas beranak tu baik ki beranak ke. Nuak ah. Tu urut bih. Ubat dah, ubat semua prai. Mana? Ha, daun pandai tu mana?
Buat banyak nama dulu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ni nama Mak Sainum. Wako Dorome. Ha, duk pamang sini ni pamang dalam sembilan belas tahun dah. ผมช่วยผมเป็นเด็กๆผมช่วยผมเข้าorang Malay pun boleh tolong baik semua baik orang kena makan baik yang pik baik tu eh baik kena benar orang wi pakai nak menolak air ah. Benar orang kena oleh air. Yang dua pula benar baik tu orang baik kena baik tengok akang orang tu baik hmm litase lah. Litase tu tengok akang dia. Orang litase ni baik orang litase ni baik semuanya mati tak baik pergi ke amapak ni lah. Orang litase ni jadi baik berkena. Kena pang kayu tu kena baik baik ni dah, kena penyakit baik ni. Dua akal tengok akal mata. Akal mata orang. Yang dua lah we boleh dengar lingo. Baik supaya macam orang do duduk sekali. Baik supaya nak nak kita nak baik nak oyak kui pai kui mana jadi tak ubek. Masalah orang sakit ada. Kalau orang sakit ada ni baik macam abang ni sakit. Abang ni sakit kenapa? Baik saya orang mai oyak dengan ni, ni sakit baik ni baik ni baik ni. Cari doa baik ni baik ni baik ni.
เป็นหมอพื้นบ้านของอำเภอสายบุรีนะครับ วิธีการรักษาคือรักษาเกี่ยวกับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในการกายภาพบำบัดการช่วยเหลือคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าหนึ่งเราดูแล้วเขานั้นบางทีเขาจะเดินไม่ได้ จะขยับตัวเองก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยเห็นใจ ผมก็เลยมาช่วยเหลือในด้านที่ว่าเราเป็นจิตอาสามาช่วยเขาโดยที่ว่าเราจะไม่ได้คิดค่าแรงอะไรทั้งสิ้นความรู้ที่ได้มานั้นหนึ่งเราก็ที่แรกเราได้มากับสืบทอดมาจากปู่และก็ต่อมาเราก็ไปศึกษาต่อนะครับไปเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตวิธีการแก้ไขอย่างไรอะไรทำนองนี้นะครับก็ถ้าเราไปเจอคนที่เป็นอ่อนแรงนะครับเราก็ครั้งแรกเราก็นวดให้เขาผ่อนคลายก่อนและก็เราแนะนำให้เขากินไอ้พวกสมุนไพรก็รู้สึกส่วนใหญ่ก็เขาตอบรับนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไปช่วยเหลือในด้านที่ว่าไม่คิดค่าแรงด้วยอะไรทำนองนี้เขาก็เห็นใจนะครับเพราะว่าหนึ่งคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่มีงานทำแล้วหมดโอกาสที่จะทำงานแล้ว ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากนะครับ เรื่องที่เรามาช่วยเหลือชาวบ้าน เราก็มีความสุข และก็ การที่ว่าเขาตอบรับว่าโอโอเค เราไปในฐานะที่ว่าไปช่วยเขาอะไรเขาดีใจนะครับ
ที่ได้รับการรักษารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีใจค่ะ ก็ปลื้มใจมากที่มีหมอจากโรงพยาบาลมามาช่วยเหลือรักษาชาวบ้าน แต่บางโรคนี่ต้องรักษากับหมอพื้นบ้าน ดีที่มีแพทย์แผนไทยนั้นมาช่วยชาวบ้านไปรักษาที่โรงพยาบาลของแพทย์แผนไทย พอได้นวดนี่หายค่ะ
หลังจากที่เราได้ดูขั้นตอนการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกับหัวหน้ากลุ่มเภสัชกรรม และคุ้มครองผู้บริโภค และท่านก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรี อยากให้ท่านได้พูดถึงแผนการพัฒนาต่อไปในอนาคตของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยค่ะ
ครับสำหรับโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลสมเด็จพระราชสายบุรีขณะนี้กำลังพัฒนาเกี่ยวกับการดูแลรักษาฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยระยะกลางนะครับด้วย ด้วยการใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยโดยเป็นการทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพและชุมชนนะครับตอนนี้โรคที่เรามุ่งดูแลรักษาอยู่ก็โรคเกี่ยวกับอัมพฤกษ์และอัมพาต ซึ่งมีสาเหตุมาจากโรคหลอดเลือดสมองและก็ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังนะครับ ส่วนเรื่องที่เรากับจะพัฒนาในระดับต่อไปก็คือว่ายกระดับคลินิกกัญชาทางการแพทย์ให้มีศักยภาพสูงขึ้นรองรับผู้รับบริการที่เพิ่มมากขึ้นในขณะนี้นะครับ และเรื่องการค้นหาตำรับยาซึ่งเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเพื่อนำมาต่อยอดในการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลได้ให้มีคุณภาพให้มีมาตรฐานก็สามารถใช้ในการรักษาพยาบาลได้นอกจากนี้นะครับก็จะมีการ เพิ่มรูปแบบของพัฒนายาสมุนไพรให้มากยิ่งขึ้นโดยใช้หลักการ ค้นสืบค้นยาในพื้นที่และก็งานวิจัย
เห็นจากการทำงานของบุคลากรที่นี่แล้ว ดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าก็ยังจะพัฒนาต่อไปในการบูรณาการค่ะนำภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านมาประยุกต์ใช้ด้วย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้ดียิ่งขึ้น โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีมีงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครบวงจร จนได้รับรางวัลมากมาย และยังช่วยส่งเสริมการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย มีการสำรวจสืบค้นหมอพื้นบ้าน และผดุงครรภ์โบราณ หรือเรียกว่าโต๊ะบีแดเข้าสู่ระบบ เพื่อสืบสานสืบทอด ให้งานการแพทย์แผนโบราณยังคงอยู่สืบไป และยังพัฒนาจนเป็นที่ศึกษาดูงาน เป็นแหล่งเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์แผนไทยด้วย ต้องขอปรบมือให้กับความสำเร็จและความน่าภูมิใจแทนประชาชนในพื้นที่อำเภอสายบุรีที่มีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอยู่คอยดูแลประชาชนในพื้นที่มากว่า สี่สิบ ปีและยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้โรงพยาบาลเป็นของประชาชนโดยแท้จริงเข้าถึงง่ายวันนี้ต้องขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและขอเป็นกำลังใจในการพัฒนาเข้าสู่ศตวรรษที่ห้าต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ